นั่งอยู่กับดิฉันตรงนี้นะคะส่วนหนึ่งนั้นเป็นประชาชนในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทและสระบุรีค่ะแล้วก็มีท่านที่มีบทบาทสำคัญนะคะในการร่วมจัดการภัยพิบัติในหลายครั้งที่ผ่านมาค่ะมานั่งสนทนาการขอถามจากคุณปรีดาก่อนได้ไหมคะสำหรับการจัดการการรับมือภัยพิบัติที่ขยายวงกว้างห้าสิบกว่าจังหวัดในครั้งนี้เกือบจะหกสิบจังหวัดแล้วเนี่ยภาคประชาชนครั้งนี้ดูเงียบๆไปหรือเปล่าคะ
ค่ะยังคิดว่าเรื่องการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนหรือว่าการตั้งกลไกหรือว่าคณะกรรมการชุดต่างๆเนี่ยเออยังไม่เห็นในรัฐบาลชุดนี้นะคะและเราก็เห็นว่าโดยภาพรวมแล้วปัญหามันเกิดขึ้นมากแล้วก็ในส่วนของภาครัฐก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการกับปัญหานั้นได้ค่ะ
ค่ะคือช่องทางที่รัฐบาลจะเปิดให้กับทางประชาชนและองค์กรต่างๆในส่วนของชุมชนเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดกว้างตรงนั้นเป็นเหตุผลที่จะทำให้ไม่เห็นภาพของประชาชนเข้ามามีบทบาท มากนักหรอ
ค่ะดิฉันคิดว่าการตั้งกลไกในชุดต่างๆนี้ตอนนี้คือยังไม่เห็นนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเราเห็นว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็พยายามที่จะลุกขึ้นมา
ค่ะ
จัดการในการแก้ปัญหาของตัวเองอะไรเนี่ยค่ะก็อยากให้ภาครัฐเนี่ยมองมาตรงจุดนี้ให้มากขึ้นนะคะเพื่อให้จะได้คลี่คลายปัญหาร่วมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วอย่างกรณีของสิงห์บุรีเนี่ยเราได้เห็นข้อมูลนะคะว่ามีแนวทางในการป้องกันรับมืออย่างเช่นการเตรียม เตรียมฝึกเยาวชนในการพายเรือในการช่วยเหลือตัวเองในการเตรียมแผนที่ของบ้านต่างๆที่จะให้การช่วยเหลืออันนี้คือบทบาทของชุมชนขององค์กรท้องถิ่นหมดเลยค่ะถามทางชุมชนนิดนึงว่า ถามทางชัยนาทก็ได้นะคะอาจจะเป็นกรณีคล้ายๆกันมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนหนุนเสริมจากทางกลไกของราชการให้เข้าไปมีบทบาทคลี่คลายบรรเทาความทุกข์เฉพาะหน้าในเวลานี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนอะคะ
จริงๆแล้วต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วกลไกของภาคประชาชนเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนในในการแก้ปัญหาเรื่องภัยพิบัติอยู่แล้วนะฮะเป็นเบื้องต้นเพราะว่าเรามีระบบงบประมาณอยู่บางส่วนแล้วในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับแต่ในการจัดสรรหรือการพัฒนาแหล่งน้ำหรือว่าการเข้าไปดูแลเนี่ยตอนนี้ยังเรายังไม่ได้มีบทบาทมากเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนยังเข้าไปไม่ถึงระบบการบริหารจัดการนะเพราะว่าการบริหารจัดการส่วนใหญ่อยู่ในมือของภาครัฐนะครับเพราะฉะนั้นถ้าการบริหารจัดการตรงนี้เนี่ยมันลงมาที่พี่น้องประชาชนแล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยมีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเนี่ยครับปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายและเบาบางลงได้นะครับ
ค่ะหมายความว่าในส่วนของการช่วยเหลือเฉพาะหน้าเนี่ยบทบาทของชุมชนก็ทำกันช่วยเหลือกันเองอยู่
ทำอยู่แล้วฮะ
ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหา
บางพื้นที่เนี่ยเขาถึงมีการตั้งกองทุนของตัวเองนะครับมีเงินของตัวเองซึ่งไม่ต้องไปรอราชการพอภัยมาเนี่ยเขาสามารถเบิกจ่ายกันได้เองเลยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งจากพชก็มีการตั้งกองทุนภัยพิบัติเข้ามาฟื้นฟูช่วยเหลือต่อยอดจากพี่น้องในพื้นที่ตำบลตรงนี้นะครับที่เขาตั้งกันขึ้นมาเองแล้วโดยที่ไม่มีใครไปไปตั้งให้เขาไม่มีใครไปโยนงบประมาณให้เขานะครับเขาตั้งเองนะฮะทำอยู่แล้วครับ
ค่ะ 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 ที่ทำกันเองเนี่ยก็เป็นจุดแข็งจุดหนึ่งที่ชุมชนมีอยู่ทีนี้ในส่วนของการหนุนเสริมของทางกลไกราชการล่ะคะมีเพียงพอไหม
ครับ ครับ
มีบ้างหรือเปล่า
จริงๆมีฮะโดยเฉพาะ กลไกทางราชการปกตินะครับก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับผู้ว่าการจังหวัดนายกเหล่ากาชาดอันนี้เขาตามตามปกติอยู่แล้วนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆผมมองอีกหลักหนึ่งก็คือว่าในการตั้งกองทุนเหล่านี้นะครับรัฐบาลต้องมองเห็นนะฮะส่วนกลางต้องมองเห็นว่าพี่น้องประชาชนต้องมีส่วนร่วมมากที่สุดนะครับถึงจะได้ผลเห็นผลสำเร็จเกิดขึ้นให้ได้นะครับตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณทวีปคะในส่วนของจังหวัดสิงห์บุรีเดี๋ยวขอไมโครโฟนให้คุณทวีปหน่อยค่ะในส่วนของจังหวัดสิงห์บุรีเองเนี่ยได้รับการ หนุนเสริมหรือว่ามีช่องทางที่จะเชื่อมร่วมมือกันกับทางกลไกของราชการเนี่ยที่ดูเหมือนว่าก็มีการสั่งการมาจากรัฐบาลส่วนกลางเนี่ย ลงมาช่วยพี่น้องประชาชนมากเหลือเกินเนี่ยนะคะแต่ว่าทางชุมชนเองซึ่งได้พยายามช่วยเหลือตัวเองอยู่มากพอสมควรเหมือนกันเนี่ยมีส่วนที่มาช่วยประสานกันเพียงพอแล้วหรือยังคะ
ถามว่าเพียงพอหรือยังนะมันก็ต้องเพียงพอเพราะความศักดิ์ศรีของความเป็นคนสิงห์บุรี
หมายความว่ายังไงคะ
ต้องพูดอย่างนี้นะฮะ คือคนสิงห์บุรีเนี่ยจะไม่ชอบร้องขอใคร เราจะดูแลตัวเอง นะฮะตอนนี้สิ่งที่เราเราเราอยากเห็นภาพเนี่ยก็คือ เราเนี่ยแก้ปัญหากันปลายเหตุ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้นเหตุเนี่ยมันรัฐบาลเนี่ยมันต้องทำ
ค่ะ
นะอย่างอมรวมปิงวังยมนาถเนี่ยต้องดูแลแล้วบริเวณนครสวรรค์ต้องดูแลแม่น้ำเจ้าพระยาต้องดูแลก็ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยว่ามันต้องดูแลแล้วว่าทำยังไงถึงให้คืนชีวิตแม่น้ำเจ้าพระยากลับมา ประการที่สองเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยเราเชื่อมร้อยกันอยู่แล้วนะฮะท้องถิ่นเนี่ยเชื่อมร้อยยังยังปีกฟากตะวันออกแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยผมก็มีเครือข่ายของผมเป็นสิบสิบอบตถึงเวลาเราจะออกมามาประสานกับทางฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะช่วยกันดูแลคันคลองเพื่อจะช่วยช่วยกันดูแลทุกสุขนะก็สองเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ที่จะต้องส่วนราชการเนี่ยเขาแก้ปัญหาปลายเหตุอยู่แล้ว
ค่ะ พูดถึง ค่ะพูดถึงการประสานกันของชุมชนของท้องถิ่นกันเองในในชุมชนต่างๆเนี่ยถามพอดีนึกถึงภาพของการทะเลาะกันในหลายๆพื้นที่กรณีของพื้นที่ละแวกนี้ที่มีการเชื่อมกันแบบนี้เนี่ยทะเลาะกันไหมคะ
ถามว่าทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติแต่เราใช้วิธีการคุยกัน
ค่ะ
วิธีการคุยกันว่าไอ้ปัญหาจริงๆมันอยู่ตรงไหนถ้าสมมุติผมจะมา
ค่ะ
ของผมเนี่ยออกมาอุดที่ท่างามออกมาอุดที่บ้านน้ำตาลออกมาอุดที่ตำบลอินเราก็จะบอกคนตำบลอินว่าถ้าเราขออุดอย่างเงี้ยถ้าพี่น้องต้องการอะไรต้องการน้ำต้องการถุงยังชีพเราก็จะออกอพยพออกมาช่วยกันนะเราจะคุยกันนี้ก่อนตกลงกันก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะไม่ต้องเป็นเรื่องราวที่บานปลายไปนะคะอันนี้คือสะท้อนสิ่งที่สะท้อนการจัดการกันของภาคประชาชนในชุมชนแล้วก็บทบาทของท้องถิ่นด้วยนะคะคุณปรเมศคะครั้งที่แล้วคุณปรเมศเป็นตัวแทนของภาคประชาชนเข้าไปนั่งอยู่ในระดับนโยบาย
ใช่ครับ ครับ
ที่ได้คุยกันในสำนักนายกรัฐมนตรีในการรับมือภัยพิบัติครั้งนี้ไม่มีตัวแทนของภาคประชาชนเข้าไปตรงนั้นมันทำให้เกิดช่องว่างอะไรคะกับการรับมือภัยพิบัติที่มันขยายวงกว้างในเวลานี้ค่ะ
ก็มีข้อดีคือได้ทำงานเยอะขึ้นฮะไม่ต้องนั่งประชุมบ่อยครับ
ข้อเสีย
ข้อเสียก็คือเราอยากจะเสนอนโยบายอะไรบางอย่างเข้าไปก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะนำเสนอ
ค่ะ
ครับ
นโยบายที่อยากจะเสนอแต่ไม่ยังไม่มีโอกาสเสนอโดยตรงถึงรัฐบาลคืออะไรบ้างคะ
เฉพาะเรื่องน้ำท่วมนะฮะผมมองเป็นสามประเด็นแต่ประการแรกต้องปรับทัศนคติเลยว่าต้องเห็นน้ำเป็นทรัพยากรอันมีค่าก่อน ทั้งภาคประชาชนและภาครัฐนะครับเห็นตรงกันจากนั้นสามประเด็นนี้คืออย่างนี้ครับหนึ่งทำยังไงถึงจะเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ยามแล้งได้โดยไม่ต้องพึ่งเขื่อนอย่างเดียวเช่นวางแผนขุดแก้มลิงทั้งประเทศตรงไหนได้บ้างในระดับชุมชนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่สองก็คือถ้ามันเยอะมันล้นจนเกินเราจะผลักดันมันออกไปได้อย่างไรไม่ใช่ขึ้นคันกั้นน้ำกันไปเรื่อยๆอย่างนี้
ค่ะ
แต่ไปผลักกันที่ปลายน้ำเพราะว่าปลายน้ำออกเร็วปั๊บได้ประโยชน์ทั้งลำน้ำเลย
ค่ะ
อันที่สามคือเราจะกักเก็บไว้ในลำน้ำได้อย่างไรเช่นคืนชีวิตให้แม่น้ำอย่างเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
แทนที่จะกั้นขึ้นมาขุดมันลงไปลึกได้ไหมทำแม่น้ำเจ้าพระยาเสร็จแล้วไปทำคลองต่างๆไปทำตามลำน้ำสาขาเท่านั้นครั้งหน้าเนี่ยเวลาเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมเนี่ยก็จะทุเลาบรรเทาลงไปได้ครับ
ค่ะทางสภาองค์กรชุมชนใช้งบประมาณของสภาองค์กรชุมชนมาหนุนเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เตรียมแผนรับมือในระดับชุมชนกันเองตอนนี้รัฐบาลเองก็อนุมัติงบประมาณมาจำนวนหลายหมื่นล้านบาทมีโอกาสได้รับทราบแล้วก็เสนอแผนตรงนี้เนี่ยจากชุมชนเข้าไปขอมีส่วนร่วมในการใช้งบประมาณนั้นเพื่อการจัดการตัวเองของท้องถิ่นและชุมชนไหมคะ
ก็เขาเสนอเรื่องเรื่องกองทุนภัยพิบัติตำบลที่ผ่านมาชาวบ้านทดลองทำอย่างที่พี่น้องชัยนาทบอกนะครับว่ากองทุนภัยพิบัติตำบลเนี่ยเป็นกองทุนที่บริหารร่วมระหว่างท้องถิ่นกับชุมชนบริหารร่วมกันแล้วว่ากองทุนเป็นกองทุนที่สามารถใช้ก่อนน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างน้ำท่วมแล้วก็หลังน้ำท่วมฟื้นฟูได้หมดเลยครอบคลุม
ที่ อันนี้ทำแล้ว
นะครับ ทำแล้วครับผม
ทำแล้วใช่ไหมคะใช้เงินจากไหนคะ
ใช่ ใช้เงินจากสถาบันนะครับเราใช้ที่ที่ภาคกลางประมาณสิบห้าจังหวัดเงินแค่สิบสองล้านเอง
ค่ะ แล้วจะ
ครับ
สามารถใช้ได้อย่างยั่งยืนไหมคะถ้าหากว่าใช้เงินจากสถาบัน
คือเนื่องจากงบประมาณงบประมาณสถาบันก็เป็นเป็นแค่ทดลองทำบอกว่าแล้วมันเกิดผลที่ชาวบ้านที่อย่างเช่นที่บางกระบือที่ชัยนาทที่เห็นเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยมีการอนุมัติงบประมาณ สี่หมื่นล้านบาทในการทำแผนป้องกันเนี่ยค่ะสถาบันองค์กรชุมชนเนี่ยได้ทราบแล้วก็มีโอกาสที่จะเสนอแผนเข้าไปเพื่อขอใช้งบประมาณนี้ในการวางแผนระยะยาวในระดับชุมชนไหมคะ
สถาบันไม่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 มีช่องทางในการเสนองบประมาณภัยพิบัตินะครับ
นี่คือนี่อาจจะเป็นจุดที่ยังยังเป็นปัญหาที่
ใช่ครับ
ของการมีส่วนร่วมอยู่จุดหนึ่งนะคะที่สำคัญที่เห็นคุณปรีดาคะมองทิศทางของแนวนโยบายในการรับมือภัยพิบัติในระยะยาวหรือแม้แต่กระทั่งเฉพาะหน้าในตอนนี้เนี่ยกับการมีส่วนร่วมของกลไกของภาคประชาชนกับกลไกของราชการยังไงคะ
ค่ะ คือดิฉันคิดว่าทิศทางของรัฐบาลในระยะยาวเนี่ยต้องสนับสนุนให้ชุมชนและท้องถิ่นเป็นแกนหลักในการจัดการเรื่องภัยพิบัตินะคะไอ้นี่นี่นี่จะเป็นเรื่องสำคัญและคิดว่าในในเรื่องเฉพาะหน้าเนี่ยรัฐบาลอาจจะยังทันนะคะในการที่จะตั้งคณะกรรมการที่มีส่วนร่วมทั้งระดับชาติระดับ ลุ่มน้ำแล้วก็ในระดับจังหวัดหรือระดับตำบลอำเภอเนี่ยตอนนี้ดิฉันคิดว่ายังไม่สายเกินไปแล้วก็มันจะเป็นกลไกที่จะช่วยรัฐบาลในการผ่อนคลายไอ้ความตึงเครียดที่เป็นอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะค่ะแล้วก็อาจจะเป็นกลไกระยะยาวที่จะช่วยในการแก้ปัญหาระยะยาวได้ด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ คุณวิลาสินีคะนี่คือข้อเสนอจากตัวแทนของภาคประชาชนจากส่วนต่างๆนะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าโอกาสและช่องทางที่จะทำให้สิ่งที่ภาคประชาชนในระดับชุมชนและท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งภาคประชาชนที่รวมตัวกันเป็นเครือข่ายต่างๆทั่วทั้งประเทศนั้นมีโอกาสมีช่องทางที่จะสามารถเสนอแนวคิดเสนอแนวทางและรูปธรรมที่ได้ปฏิบัติแล้วแผนรับมือภัยพิบัติเหล่านี้ไปเป็นนโยบายของรัฐบาลนโยบายของชาตินั้นเป็นมีทิศทางมีวิธีการยังไงนี่คือสิ่งที่ภาคประชาชนกำลังรอคอยความชัดเจนจากทางรัฐบาลค่ะ